ธนบัตรใบนี้นะครับที่ลูกค้านะครับวันนี้นะครับนำเสนอมาขายผมนะครับ ราคานะครับ สูงสุดนะครับเป็นแบบโอ้โห ธนบัตรรุ่นนี้นะครับรุ่นของรัชกาลที่10นะครับราคาแพงมากๆเลยนะครับแต่ผมบอกเลยนะครับดูคลิปให้จบนะครับว่านะครับเป็นแบบไหนราคาอย่างไงนะครับทุกท่านนะครับอย่าคิดไปเองนะครับว่าธนบัตรของท่านจะมีราคาสูงนะครับทุกท่านนะครับดูคลิปให้จบนะครับ ดูและฟังผมพูดด้วยนะครับทุกท่านนะครับ ฟังข้อมูลด่วนเลยนะครับธนบัตรใบนี้นะครับของรัชกาลที่10นะครับ ลูกค้านะครับถ่ายรูปแล้วนะครับติดต่อมาทางร้านนะครับเข้ามาที่ LINE นะครับผมบอกเลยนะครับเข้ามาที่ LINE นะครับเดี๋ยวจะขึ้น ID LINE ให้นะครับแต่ทุกท่านนะครับแบบนี้ยังไม่ได้รับซื้อนะครับย้ำนะครับคือนี้ตัวอย่างนะครับคือเอามาให้ดูนะครับและมาพูดให้ฟังนะครับและให้ทุกท่านคิดนะครับว่าทุกท่านจะขายได้ราคาเท่าไหร่นะครับฟังให้ดีฟังให้ชัดนะครับทุกท่านผมบอกไว้เลยนะครับทางร้านนะครับ รับซื้อจริงจ่ายจริงแต่ขอให้ทุกท่านดูคลิปให้จบดูคลิปไปช้าๆไม่ใช่ใบนี้นะครับไม่ใช่ใบนี้นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับใจเย็นๆนะครับทุกท่านเดี๋ยวผมฟังผมอธิบายก่อนนะครับลูกค้าอย่านำเสนอมาขายผมนะครับราคาสูงสุดเลยนะครับตอนนี้แต่ผม ยังนะครับเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังก่อนที่เรื่องการติดต่อทางร้านนะครับผมจะบอกเลยนะครับจะมี ID Line ให้นะครับเดี๋ยวขึ้น ID Line ให้แป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวทีมงานขึ้น ID Line ให้ก่อนนะครับช่องทางการติดต่อทางร้านนะครับมีไว้ในคลิปเท่านั้นนะครับกรุณากด คลิปเข้ามาดูก่อนนะครับกดมาแล้วคุณจะได้รู้ว่าเนี่ยช่องทางการติดต่อทางร้านทิ้งไว้ให้แล้วนะครับนะครับผมต้องเข้าใจทางร้านด้วยนะครับ ขึ้น ID Line ให้แล้วนะครับลูกค้าทุกท่านนะครับกรุณานะครับดูคลิปให้จบนะครับ ฟังให้ชัดๆนะครับ เดี๋ยวขึ้น ID Line ก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ ขึ้นมาแล้วนะครับทีมงานขึ้นให้แล้วเป็น ID Line นี้ครับย้ำนะครับรับซื้อธนบัตรเก่าเหรียญปั๊มผิดพลาดนะครับธนบัตรเก่านะครับผมบอกไว้เลยนะครับ ต้องราคาโอ้โห ผมบอกเลยวันนี้ผม คุยกับลูกค้านะครับผมไลน์ทักกันไปทักกันมา ผมบอกเลยจริงๆ ธนบัตรแบบนี้นะครับแบบปกติแบบนี้ยังไม่ได้รับซื้อนะครับบอกไว้เลยนะครับแบบนี้ยังไม่ได้รับซื้อแต่วันนี้มีนำเสนอมานะครับเป็นการปั๊มผิดพลาดนะครับย้ำนะครับมีการปั๊มผิดพลาดอยู่จริงนะครับของธนบัตรของรัชกาลที่10นะครับเดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะครับ จะมีด้วยกันหลายคือปั๊มผิดพลาดการตัดผิดพลาดนะครับเวลาการตัดนะครับ การตัดของ แม่พิมพ์นะครับอาจจะเคลื่อนนะครับจะเคลื่อนหลายจุดนะครับบาง บางธนบัตรนะครับจะไม่มีตัวเลขนะครับบางธนบัตรนะครับจะไม่มีตัวเลขอยู่ตรงนี้นะครับจะไม่มีตัวเลขมันจะหายไปเลยนะครับทุกท่านแบบนั้นมีราคานะครับแบบที่มีราคาคือตัวเลขจะไม่มีไม่เห็นเลยนะครับเนี่ยจะหายไปเลยนะครับคือธนบัตรปั๊มผิดพลาดนะครับเนี่ยแบบนี้คือหายไปเลยนะครับจะไม่มีตัวเลขเลยนะครับอันนั้นคือราคานะครับยังไม่สูงเลยนะครับยังไม่ถึงแสนเลยนะครับผมบอกเลยราคานะครับเล่นหากันนะครับ ไม่เกินนะครับ 3,000 บาทนะครับ ธนบัตรแบบ เนี่ยแบบตัวเลขหายไปเลยนะครับหายไปเลยหมดเลยนะครับ ทั้ง7ตัวทั้งไม่มีอะไรเลยนะครับคือหายหมดเลยนะครับตัวจอจงจอจานเนี่ยหายหมดเลยฮะ คือยังเล่น สภาพสวยๆยังราคาแค่ 3,000 บาทเองนะครับทุกท่านยังไม่มากขนาดที่บอกเป็นแสนเป็นล้านที่บอกวันนี้มันนำเสนอให้ผมแบบโอ้โหแบบ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับจะมีรูปเดี๋ยวผมถ่ายรูปมาให้ผมเดี๋ยวผมขึ้นรูปภาพให้นะครับที่นำเสนอผมมาเป็นปั๊มผิดพลาดนะครับเป็นตัวเลขเคลื่อนแล้วก็มาตัวเลขกลับหัวกลับนะครับจะกลับมาด้านซ้ายเนี่ยครับจะมีอยู่ด้านซ้ายนะเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับว่าเป็น โอ้ไม่ถึงแสนผมบอกเลยนะครับผมบอก ราคาตามเป็นจริงนะครับ ผมเสนอให้เขาไป 3,000 เขาก็ไม่รับเขาก็ไม่ขายผมก็ไม่ว่าอะไรครับแต่ผมบอกเลยไม่มีหลักแสนนะครับการปั๊มผิดพลาดไม่มีเลข ทั้งหมด7ตัวยังราคาแค่ 3,000 บาท แต่คุณปั๊มเคลื่อนผมก็ให้ราคาสูงเพิ่มอีก 5,000 บาทตอนนี้ผมรับซื้อสูงสุดถึง 5,000 บาทเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับเป็นแบบไหนนะครับที่เขาส่งมาเขาจะขายให้ทางร้านนะครับ 100,000 บาทนะครับเดี๋ยวผมมาให้ดูนะครับว่าเป็นแบบไหนไม่นี่อันนี้คือปกตินะครับแบบปกติแบบนี้ไม่รับซื้อนะครับย้ำเลยนะครับแบบปกตินี่แบบนี้ไม่รับซื้อนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้น รูปภาพให้นะครับเดี๋ยวทีมงานขึ้นรูปภาพให้ผมบอกเลยนะต้องเป็น แบบการปั๊มผิดพลาดนะครับถึงจะมีราคานะครับการตัดนะครับการตัดนะครับ ของธนบัตรนะครับจะบางครั้งก็ตัดเคลื่อนบางครั้งก็ตัด นะครับแบบเขา แม่พิมพ์แม่ตัดคือการปั๊มเคลื่อนนะครับการปั๊มผิดพลาดนะครับทุกท่านต้องฟังให้เข้าใจด้วยนะครับเป็น บางคนบอกโหราคาเป็นแสนนี่มันไม่ใช่นะครับผมบอกเลยนะครับแค่เนี่ยไม่มีตัวเลขทั้งหมดเลยผมว่าเนี่ยถ้าใครไม่มีใครมีนะครับใครแบบที่ว่าไม่เห็นตัวเลขไม่มีตัวเลขเลยนะครับเนี่ยแบบเนี้ยไม่มีตัวเลขเลยนะครับผมก็รับซื้ออยู่ 3,000 บาทไม่ถึงเป็นแสนนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูใบนี้นะครับเขาเสนอมา 100,000 บาทเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวทีมงานนะครับเดี๋ยวรอแป๊บนึงครับเดี๋ยวทีมงานเดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวขอซูมเดี๋ยวขอแป๊บนึง เดี๋ยวทีมงานจะ ถ่ายภาพมาก่อนแป๊บนึงโอเคทีมงานถ่ายภาพมาแล้วนะครับเดี๋ยว แป๊บนึงนะครับแป๊บนึงฮะ ทีมงานเดี๋ยวทีมงานถ่ายภาพก่อนแป๊บนึง โอเคขึ้นรูปภาพมาแล้วนะครับ ทุกท่าน นะครับ เดี๋ยว รูปภาพ ขึ้นรูปภาพนี้มานะครับ เห็นไหมครับ ทุกท่านเสนอผมนะครับขาย 100,000 บาทนะครับ เสนอผมมานะครับ 100,000 บาทใบนี้นะครับ ผมบอกเลยนะครับ ผมรับซื้อไม่ถึง 100,000 บาทนะครับ ย้ำเลยครับ ผมรับซื้อไม่ถึง 100,000 บาท คุณคิดไปเองนะครับ คุณมีแบบนี้คุณบอกว่าของคุณหายากของคุณ ผมบอกเลยธนบัตรแบบนี้หาง่ายนะครับ เพราะว่ารุ่น ผมบอกเลยรุ่นใหม่นะครับ รุ่นใหม่หายากหาง่ายนะครับ แต่ถ้าเป็นรุ่นเก่านะครับ เป็นรัชกาลที่ 8 รัชกาลที่ 5รัชกาลที่ขออภัยรัชกาลที่ 9 แบบเนี้ยนะครับ เป็นรุ่นเก่าๆนะครับ น่าจะมีราคาสูงนะครับ แต่ถ้าเป็นรุ่นรัชกาลที่ 10 แบบรุ่นใหม่นี้ครับ เป็นปั๊มผิดพลาดแบบนี้นะครับธนบัตรแบบนี้ ผมซื้อสูงสุดนะครับ ผมบอกเลยนะครับ ให้ทุกท่านเข้าใจเลยนะครับ ถ้าใครพบเจอแบบนี้นะครับ ผมให้สูงสุดถึง 5,000 บาท ขั้นต่ำ 3,000 นะครับ 3,000 ถึง 5,000 บาทนะครับ ย้ำนะครับ ขั้นต่ำ 3,000 ถึง 5,000 บาท เดี๋ยวผมให้ดูด้านหลังนะครับ ทุกท่านเห็นไหมครับ ดูด้านหน้าเห็นไหม ด้านหน้าคือการปั๊มเห็นไหมครับ มัน เดี๋ยวขอให้ดูด้านหน้าก่อน ดูด้านหน้าแป๊บหนึ่งนะก็ปั๊มเคลื่อนเห็นไหมเป็นเลขเขาบอกเลขกลับ นะครับ เลขกลับ ผมก็ว่ามันสวย แต่คือมัน ราคาเวอร์เกินไปนะครับ อยากจะได้ 100,000 บาท ผมไม่รับซื้อนะครับ ถ้าคุณจะเสนอไปขายให้ที่ไหนก็แล้วแต่คุณนะครับ ทางร้านรับซื้อสูงสุดได้แค่ 5,000 บาทนะครับ ย้ำเลยนะครับ 5,000 บาท ขั้นต่ำ 3,000 ถึง 5,000 บาทนะครับ ย้ำนะครับ ไม่ถึงแสนนะครับ ผมบอกเลยนะครับ ราคาไม่ถึงแสน เดี๋ยวหันด้านหลังนะครับ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะครับ เนี่ยคือการปั๊มผิดพลาด ผมได้ตรวจสอบแล้วคือปั๊มผิดพลาดจริงๆนะครับ ปั๊มผิดพลาดการตัดนะครับ ตัดผิดพลาดนะครับ แล้วก็การปั๊มนะครับ ปั๊มตัวเลขกลับก็ผิดพลาดนะครับ ผมให้ราคาสูงสุดตอนนี้ 5,000 บาท ถ้าใครมีใครพบเจอแบบนี้ยินดีรับซื้อนะครับ ไม่ถึงแสนนะครับ บอกเลยนะไม่แสนนะครับ ทั้งแสนหนึ่งผมไม่ได้รับซื้อนะครับ ย้ำเลยนะครับ ต้องได้แค่ขั้นต่ำ 3,000 ถึง 5,000 บาทนะครับ ย้ำนะ ย้ำเลยนะครับ ย้ำด่วนเลยนะครับ ผมรับซื้อ 5,000 นะครับ 5,000 บาท ผมบอกเลยตรงๆ ถ้าเป็นแสนนะครับ ผมจะให้ดูเหรียญนี้นะครับ ผมจะให้ดูเหรียญนี้นะครับ100,000นะครับ นี่คือเหรียญนี้นะครับ นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูเลยนะครับ เหรียญนี้นะครับ เห็นไหม ผมต้องการด่วนนี่รัชกาลที่ 5 นะครับ ที่หายากที่สุดนะครับ นี่ผมประกาศรับซื้อด่วนเลยนะครับ ถ้าใครมีแบบนี้นะครับ ผมให้ราคาเลยครับ สวยๆนะครับ ไม่ผ่านการใช้มาเลย 100,000 บาทนะครับ นี่คือรัชกาลที่ 5 คือการปั๊มผิดพลาดนี่เห็นไหม เหรียญนี้นะครับเห็นไหมครับ 1 สลึงนะครับ สลึงหนึ่งนะครับ สลึงหนึ่งต้องขออภัย สลึงหนึ่งนะครับ นี่คือการปั๊มผิดพลาดเห็นไหมครับ ทุกท่าน นี่เห็นไหมนี่มีขอบนะครับ ของแท้นะครับ ผมบอกไว้เลย ของแท้นะครับ ไม่ได้นั่นนะครับ ไม่ได้ทำมานะครับ นะครับ ทุกท่าน ใครยังไม่เคยเจอยังไม่พบเจอนะครับ เห็นไหมเนี่ย ดูไหมอายุนะครับ อายุนะครับ ถึงนะครับ 113 ปีตอนนี้นะครับ ถ้าใครพบเจอ1 รศ 127นะครับ 127 ผมให้ราคา 100,000 บาท ถ้าใครพบเจอแบบนี้นะครับ การปั๊มเคลื่อนเห็นไหมครับ ปั๊มเคลื่อนมากๆเลย ให้ชัดเจนแบบนี้นะครับ ให้ชัดเจนแบบนี้ รับเงินไปเลยครับ 100,000 บาทนะครับ ผมรับซื้อจริงนะครับ ถ้าเป็นเหรียญนี้นะครับ ไม่ใช่ธนบัตรแบบเมื่อกี้นี่นะครับ ไม่รับซื้อนะครับ ถึง 100,000 บาทไม่มีทางนะครับ ถึงจะราคาจะสูงก็ขนาดนั้นไม่มีทางนะครับ เพราะว่า รุ่นใหม่นะครับ หาง่ายๆนะครับ เดี๋ยวก็พบเจออีกนะครับ เพราะว่าการปั๊มผิดพลาดมันก็จะมามีเรื่อยๆนะครับ ออกมานะครับ เพราะรุ่นใหม่นะครับ แต่ถ้ารุ่นเก่าถ้าแบบนี้นี่ มันครั้งเดียวและหายากที่สุดนะครับ มีครั้งเดียวนะครับ และมีเหรียญ บางทีอาจจะไม่มีผลิตออกมาอีก มีแค่ครั้ง มีเหรียญเดียวนี่เหรียญที่ผมมีอยู่เนี่ย ถ้าใครพบเจอแบบผมนะ คุณเตรียมตัวรับเงินแน่นอนเลยครับ 100,000 บาทคือเหรียญนี้ครับ เห็นไหมนี่ หนึ่งสลึง สลึงหนึ่งนะครับ สลึงหนึ่งต้องขออภัย สลึงหนึ่งเหรียญของรัชกาลที่ 5นะครับ รัชกาลที่ 5นะครับ ที่ใช้เนื้อเงินแท้นะครับ เนื้อเงินแท้นะครับ เนื้อเงินแท้และนะครับ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ นี่เห็นไหมครับ จะเขียนคำว่า กรุงสยามนะครับ เห็นไหมครับ นะครับ นี่รัชกาลที่ 5 นะครับ ถ้าใครมีแบบนี้ผมรับซื้อจริงนะครับ มีการปั๊มจริงๆนะครับ การปั๊มผิดพลาดคุณลองสังเกตเหรียญ สังเกตธนบัตรก่อนใช้นะครับ ย้ำนะครับทุกท่านรับซื้อด่วนนะครับ ขอบพระคุณมากนะครับ ที่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามนะครับ สวัสดีครับ